พระธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์มหาบัวยานสัมปันโนแสดงเมื่อวันที่24รกรกฎาคม2 5 0 7ณวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีคนเราทุกคน เกิดมาเบื้องต้นก็ต้องมีความโง่เป็นธรรมดาต่อเมื่อได้รับการศึกษาอบรมทั้งทางโลกและทางธรรมก็ยอมจะมีความฉลาดไปตามแง่แห่งการศึกษาแต่ถึงจะงโง่หรือฉลาด เราก็ยังดีเพราะฐานสำคัญคือความเป็นมนุษย์ของเราเรียกว่าเป็นฐานที่สูงสุดกว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดร่วมโลกกันสัตบ,บางตระเภทแม้จะมีร่างกายใหญ่โตยิ่งกว่ามนุษย์ ถึงเรื่องแง่อำนาจศาสนาบารมีก็สู้มนุษย์เราไม่ได้ในปัจจุบันาชาติที่ครองร่างแห่งความเป็นสัตว์เป็นมนุษย์อยู่เรื่อยกันฉะนั้นเท่าที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี้จึงจัดว่าเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยความเป็นมนุษย์สมบัติมนุษย์สมบัติ ที่จกะกล่าวไม่ให้พลาดจากตัวของเราก็ได้แก่อัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์ทั้งหมดนี่แหละเรียกว่ามนุษย์สมบัติพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไว้ว่าอิโชมนุษย์สป,ปฏิลาภการได้อัตภาพเป็นมนุษย์นี้เป็นของที่หาได้ยาก อันดับแรกอันดับที่สองจิตถังมัจจานาชีตังเมื่อได้เป็นมนุษย์แล้วชีวิตที่จะสืบต่อไปได้ในวันหนึ่งวันหนึ่งของความเป็นมนุษย์นั้นก็จัดว่าเป็นของหาไดาย้ยากเป็นที่แยกประเภทของมนุษย์ มนุษย์ที่มีใจเป็นศีลเป็นธรรมไม่ลืมคุณงามความดีที่ตนได้เคยสร้างมาจนถึงความเป็นมนุษย์เมื่อได้อาตาภาพเป็นมนุษย์มาแล้วไม่ลืมตัวพยายามบำเพ็ญตนตามหลักธรรมของพระุพธิกา ก็ชื่อว่าจะเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองไปในการข้างหน้าตามพระบาลีท่านกล่าวไว้ว่าตโมโชติปร,รายโุเนี่ยเราจะมืดมาในเบื้องตน้นแต่ก็จะมีความสว่างสวายไปในการข้างหนัาคือเบื้องต้นลงโง่ต่อมาก็มีความฉลาดเพราะการอบรมศึกษา เราสามารถจะปฏิบัติตนให้ดีขึ้นไปเป็นลำดับจนกระทั่งถึงขั้นดีเยี่ยมเช่นพระพุทธ,ธเจ้าของเราก็ได้มีมนุษยประเทศนี้เป็นมนุษย์ที่หาได้ยากแต่ที่เดยมาเป็นมนุษย์แล้วกับทาร่างนี้ไปทำความเสียหายให้ล่มจมไม่มีกาไรทั้งด้านโลกคืออยู่ในโลกก็ไม่ทำโลกให้เจริญ กลายเป็นคนขวางโลกไปที่ไหนทําความเดือดร้อนแก่บ้านเมืองแต่นั้นก็มีจำนวนไม่น้อยเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งร่างไม่ทําประโยชน์ัในใดเลยเช่นเดียวกับไม้ที่อยู่ในป่าในเขาไม่มีใครไปนํามาทําประโยชน์ตายที่เ,เกื่อนกระติด ตามป่าตามลกหรือตายยืนต้นหรือยังสดชื่นอยู่ก็ขาดประโยชน์ไม้ประเภทนั้นไม่เป็นประโยชน์อันใดเลยคนที่ทำตัวให้ขวางโลกยิ่งร้ายกว่าไม้ที่ไม่เป็นประโยชน์เพราะไม้แม้เขาจะไม่เป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่ทำโทษแก่บุคคลผู้ใดสำหรับมนุษย์ผู้ที่ไม่ทำประโยชน์แก่ตนแล้วยังเป็นผู้ทำความเสียหายแก่ตนและ ทำความเดือดร้อนแก่บ้านเมืองน,นี้เป็นมนุษย์ที่เรียกว่าประเภทขวางโลกมนุษย์นี้หาได้ไง่ายมนุษย์ที่มีความไใครความตรองเป็นผู้ที่รักคุณงามความดีรักทานรักศีลรักการหอบรมจิตใจของตนให้เป็นเพื่อความเจ เป็นไปเพวาความเจริญรุ่งเรืองมนุษย์ประเภทนี้เป็นมนุษย์ที่หายากจริงเ,เรียกว่าสิจโฉมนุษย์ปติลาโภคคือหาได้ยากในมนุษย์ประเภทนี้ชีวิตจิตใจนั้นเมื่อยังมีชีวิตครองร่างอยู่ก็ต้องมีเหมือนกัน คนชั่วก็อายุยืนมีคนดีอายุยืนก็มีคนชั่วตายเร็วก็มีคนดีตายเร็วก็มีแต่ชีวิตที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องต่อคุณงามความดีไปเป็นประจำนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยากไม่ใช่ชีวิตที่พาลมหายใจให้หายไปต่อเปล่าในวันหนึ่งวันหนึ่งขาดไปทุกวันทุกวัน ไม่ใช่ชีวิตประเภทนั้นชีวิตของผู้มีศีลมีธรรมรักคุณงามความดีนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยากวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้ทำคุณงามความดีเป็นเหตุมันไม่สะดวกกายสบายใจนี่คือชีวิตคนที่มีคุณธรรมในสังสม อบรมจิตใจของตอนมาจนมีความเคยชินต่อคุณงามความดีไม่ได้ทําแล้วอยู่ไม่ค่อยสะดวกสบายเมื่อได้ทําแล้วปรากฏมีความรื่นเริงบันเทิงในในใจมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับคุณงามความดีเช่นนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยากในบทที่สามจิตฉังสัตธรรมสาวนางการจะได้ยินได้ฟังธรรมะคำส,สอน ของพ,พระพุทธเจ้าก็เป็นของหาได้ยากความจริงแล้วธรรม,มะมีอยู่ทั่วไปแต่เราไม่สามารถจะหยิบยกธรรม,มะซึ่งมีอยู่ตามสถานที่ต่างๆเข้ามาเป็นเครื่องค้ามสอนจิตใจของเราจรึงต้องอาศัยครูอาจารย์เป็นผู้แนะนำคํามสอนแล้วค่อยเข้าเข้าเข้ขใาใจแต่วันเล็กวันน้อย ที่จะมีความตนใจแครต่อการสดับตรับฟังธรรมเทศนาเช่นนั้นก็มีจำนวนน้อยหรือเป็นคนที่หาได้ยากการฟังธรรมเพื่อความเข้าอกเข้าใจจริงๆก็หาได้ยากคือหาได้ยากทั้งผู้แสดงธรรมหาได้ยากทั้งผู้ที่จะสดับตรับฟังเพื่อข้ออัดข้อธรรมนำมาแก้ไขตัวเองให้รับผลประโยชน์เท่าที่ควรทั้งสองประเภทนี้เป็นของหาได้ยากด้วยกัน ธรรมะที่แสดงนั้นมีอยู่ทั่วไปคนที่ว่านับถือพระพุทธศาสนาก็มีอยู่ทั่วไปแต่ที่จะหาเอาหลักเกณฑ์จริงๆเพื่อผลประโยชน์จากหลักของพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วน,นั้นมีจํานวนน้อยไม่ว่าศาสนาใดๆคนเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ก็ต้องอาศัยชื่อเสียมของศาสนานั้นๆมาเป็นเครื่องพึ่งพิงจิตใจ แต่หลักของใจที่จะเชื่อต่อหลักธรรมจริงๆนำตนของตนให้ประพฤติปฏิบัติแต่ตามข้ออัดข้อธรรมจนถึงแดนแห่งความสุขความเจริญประจักใจนั้นมีจำนวนน้อยและเป็นมันผู้ที่หาได้ยากอีกเช่นเดียวกันการฟังธรรมมีสองตัวเทฟังธรทมจากครูจากอาจารย์หรือจากพระในสถานที่ทต่างๆที่ท่านแสดงจะเป็นแสดงทางวิทยุกระจายเสียงหรือจะแสดง บนธรรมะโดยจะแสดงในสถานที่ใดก็เรียกว่าการฟังธรรมนี่เป็นการฟังธรรมประเภทหนึ่งแต่การฟังธรรมประเภทที่ยอดเยี่ยมเหมือนพระพุทธเจ้าทรงสดับธรรมพระองค์เดียวอยู่ในป่าในเขานั้นนี่เหี่ยวกว่าการฟังธรรมที่หาได้ยากคือพิจารณาไก่กรองดูตามสภาวะธรรมซึ่งเป็นหลักธรรมในหลักธรรมชาตินั้น จนเกิดความเข้าอกเข้าใจสามารถแก้ไขหรือดัดแปลงพระองค์ให้เป็นไปตามจนรู้กแก้แย่งแทงตลอดในเบญจธรรมทั้งหลายกลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้เป็นาศาสดาของสัตว์มีการฟังธรรมประเภทนี้เป็นการฟังได้อากและหาได้อยาดยด้วยผู้ปฏิประพฤติปฏิบัติตนตามหลักแห่งธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจนเกิดมีสติปัญญาพินิจพิจารณาและสามารถพินิจพิจารณา ในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่ว,ว,วไปน้อมเข้ามาเป็นเครื่องกราสอนจิตใจของตนผู้นี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้หาได้ยากการฟังธรรมประเภทนี้เมื่อผู้สนใจใคร่ฟังจริงๆแล้วสามารถจะถอดถอนกิเลสอาสวะซึ่งเป็นเครื่องหมักหมมอยู่ภายในจิตใจให้หมดสิ้นไปเป็นอันดับจนถึงขั้นหมดสิ้นไปเสียจริงๆได้ การฟังธรรมอย่างนี้จึงจัดว่าเป็นการฟังที่หาได้ยากและผู้ฟังธรรมประเภทนี้ได้ก็เป็นผู้หาได้ยากเหมือนกันเมื่อเป็นผู้สามารถจะสดับรับฟังธรรมเทศนาโดยในหลักธรรมชาติคือความเกิดเดจ็บเจ็บตายซึ่งมีอยู่ทั้งเขาทั้งเหล่าดูความแปรสภาพซึ่งมีอยู่ทั้งต้นไม้ภูเขาและใบหญ้าดินฝ้าอากาศให้เห็น เป็นไตรลักษณ์คืออนิจจังตุกขังอาตาเสมอก,กันกับเรื่องกายเรื่องใจของเราสามารถจะถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นตนของจิตใจออกจากสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ได้กลายเป็นความมุจลุข,ขึ้นมาภายในใจที่เรียกว่ากิจโฉพุทธ,ธานามุป,ปาโถการอุบัติขึ้นแห่งความรู้นั้นเป็นของที่หาได้ยากนี่จัดว่าเป็นการฟังที่หาได้ยากมากในบทที่สี่ท่านกล่าวว่ากิจโฉพุทธ,ธานามุปาโถ การที่จะอุบัติตรัสขึ้นแห่งพระพุทธเจ้านั้นเป็นของหาได้ยากนั่นเป็นพุทธะของพระพุทธเจ้าที่จะเป็นศาสนาสอนสัตว์แต่พุทธะที่บริสุทธิ์พุทธพองอย่างยิ่งภายในใจของเราซึ่งสืบเนื่องมาจากการสดับสับฟังในหลักธรรมชาติอันต่อเนื่องมาจากการได้ยินนด้ฟังจากครูบาอาจารย์เป็นภาคพื้นนี้นี่ก็จดว่าเป็นของหาได้ยากพุทธะอันนี้เมื่อได้ผุดขึ้น พราะอำนาจแห่งการฟังธรรมย่อมเป็นพุทธะที่บริสุทธิ์เช่นเดียวกับพุทธะของพระโพธิจักรเพราะฉะนั้นจึงควรจะพยายามอบรมบำรุงพุทธะซึ่งกำลังรู้ๆอยู่ณขณะนี้ให้เป็นพุทธะพิเศษขึ้นมาเป็นลำหนักเบื้องต้นก็เป็นพุทธะที่คุกคร้าวกันอยู่กับอารมณ์ทั้งหลายไม่ว่าภายนอกภายในโดยมากก็เป็นส่วนโทษ เข้ามาเพื่อแฝงจิตใจให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนให้รับความปุ้งเปลอเหิรอมต่อเมื่อได้รับการซักพ้อกอบรมด้วยการตังธรรมเทศนาหรือการดัดแปลงตนเองก็จะค่อยมีความป่องใสขึ้นมากับผู้รู้อันนี้ผู้รู้นี้จะค่อยเปลี่ยนสภาพจากความอยากจากความคุกคข้าวในอารมณ์ทั้งหลายนั้นขึ้นมาได้เป็นลำดับเบื้องต้นทังกล่าวเป็นพุทธะที่สงบ คือมีความสงบเยือเกเย็นประจำตนให้ชื่อว่าพุทธะประเภทนี้กำลังเข้าอยู่ในขั้นสมาธิขั้นอันดนับต่อไปพุทธะอันนี้ได้มีความสงบเยือเกเย็นภายในตนเองแล้วก็เป็นเช่นเดียวกับน้ำที่นิ่งไม่มีสิ่งใดรบกวนสามารถจะมีความป่องใสภา,ายในตัวเองและผู้ต้องการจะส่องมองดูเงาหรือขวากน้ำอสรพิษหรือสิ่งใดภายในน้ำนั้นก็เห็นได้โดยชัดเจน ลักษณะของปัญญาที่จะเคลืออแฝงขึ้นมาจากผู้รู้ที่มีความสงบเยือกเย็นอันเด่นดวงภายในตัวตัวเองนี้ก็ย่อมเป็นเช่นเดียวกับน้ำที่ใสสะอาดนั่นแหละเมื่อพุทธานี้ได้ค่อยฉายแสงออกมาเป็นความความเฉลียวฉลาดภายในตนเองและจนสามารถฉลาดรอบตัวเลยพุทธานี้จะกลายขึ้นตัวขึ้นมาเป็นลนำดับเป็นพุทธะที่ฉลาด นอกจากพุทธ,ธานี้เป็นความสงบเงยือกเย็นแล้วพุทธ,ธานี้ยังมีความเฉลเียวฉลาดรอบครอบในตัวเองจนสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นเสี้ยนเป็นนามหมักหมมอยู่ภายในจิตใจทั้งตนได้เป็นลําดับลําดับและถอดถอนได้โดยสิ้นเชิงกลายเป็นพุทธะที่บกกิจโฉพุทธานุโมปาโฑขึ้นได้แก่เป็นพุทธะที่บริสุดขุดขึ้นภายในใจซึ่งเคยเศร้าหมองมาเป็นเวลานาน,านให้สิ้นพยุ์ หมดความกังวลใดๆทั้งนั้นนี่พุทธ,ธนี้เป็นพุทธ,ธที่หาได้ยากตามหลักธรรมที่กล่าวมาในสี่ข้อเบืองตนมากิจโชวุทธะมนุษย์สัตปฏิลาโภการเป็นมนุษย์ได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็น,อนของหาได้ยากในอันดับแรกชีวิตของบุคคลที่เป็นมนุษย์นั่นก็เป็นของหาได้ยากในอันดับสอง ฐานแห่งความเป็นมนุษย์และชีวิตเป็นรากฐานอันสําคัญมีอยู่แล้วและได้ฟังธรรมเทศนาซึ่งเป็นของแท้ของจริงด้วยความสนใจใคร่ต่อธรรมจริงจรินั้นเป็นของหาได้ยากในอันดับสามและการฟังธรรมโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นของมีอยู่ทั้งภายนอกภายในกายภายในใจของตนเองโดยทางปัญญานี้จัดว่าเป็นของที่หาได้ยาก ถ้าแหนกหนึ่งในอันดับสามอันดับที่สีได้แก่พุทธ,ธะที่เคยคุกเข้ากับอารมณ์ทั้งหลายสิ่งที่เป็นค่าสึกต่อใจในหมดสิ้นไปโดยลำดับเพราะอำนาจแห่งปัญญาที่มีความเฉลียวฉลาดรอบตมนี่พุทธ,ธะอันนี้เป็นของที่หาในยากในอันดับสี เป็นพุทธะที่มีคุณค่าเนื้อสิ่งใดๆในโลกนี้เป็นผู้พ้นแล้วจากห่วงแห่งทุกข์ทั้งหลายซึ่งมีความเกิดเป็นแดนเกิดนั่นคือรากฐานแห่งความทุกข์จะตามมาทุกด้านทุกทางเช่นเดียวกับต้นไม้เมื่อพลิขึ้นมาหรือแตกเม็ดขึ้นมาก็ปรากฏต้นขึ้นมา ทิงการสาขาก็าจะค่อยตามมาทีหลังลักษณะของความเกิดก็เช่นเดียวกันแต่เมื่อพุทธ,ธานี้ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วก็เป็นอันทำลายบ่อแห่งกังบนทั้งหลายมีความเกิดเป็นต้นนั่นแหละพุทธ,ธของพระพุพธ,ธิจ้าเมื่อได้ผุดขึ้นในพระไถยของพระพุพธิจ้าแล้วเป็นผู้วิเศษจนนั้นจากพุทธ,ธที่เคยได้เศ้ามองเคยเป็นของอับฉามาเป็นเวลานา สาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันกลายเป็นสาวกที่บริสุทธิพุโทโธตามเสด็จพระพุทธเจ้าให้เข้าถึงภัยผ่านได้พุทธะของเราเมื่อนำธรรมะซึ่งเป็นธรรมะที่เคยได้รับผลมาแล้วและรับรองโดยแน่นอนจากพระพุทธเจ้ามาชำระจิตใจของตนก็จะกลายเป็นพุทธะที่แน่นอนหรือที่บริสุทธิพุโทโธเช่นเดียวกับพุทธะของพะองระพุทธเจ้าเป็นภูมิหมด ่งความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงกลายเป็นใจที่ยิ่งเสียประจักษ์กับใจของตัวเองโดยเฉพาะจะอยู่ก็ดีจะไปก็ดีจะตายก็ดีไม่เป็นเครื่องกังวลหรือไม่เป็นอุป,ปสรรคใดๆที่จะสามารถเหยียบย่ำพุทธ,ธะนี้ให้กลายเป็นของเจ้าหมองหรือไปคุกเข้ากับอารมณ์ทั้งหลายได้อีกต่อไปขอให้บรรดาทุกท่าน ที่มีความสนใจใคร่ต่ออัดต่อทมและใคร่ต่อการจะลื้อฟื้นตนเองให้เข้าถึงแดนแห่งความเจริญอ,อย่าได้มองข้ามตัวเองและหัวใจของตัวเองซึ่งกําลังจะเป็นของมีคุณค่าอยู่ในขณะนี้พยายามปบปรุงอันใดจะขาดเหลืออันใดจะบกร่องหรือเอียงไปบ้างขออย่าให้การบําเพินทางด้านจิตใจของเราได้บกร่องไปต่าง เรื่องของโลกเป็นธรรมดามีการได้การเสียการเกิดการดับการแตกสลายทำลายเป็นธรรมดาไม่ว่าภายนอกไม่ว่าภายในไม่ว่าเขาไม่ว่าเราไม่ว่าคนใกล้คิดสนิดไม่ว่าคนห่างไกลไม่ว่าโลกไหนๆจะต้องมีความแตกสลายทำลายเป็นธรรมดาแต่ยังไงขออย่าให้จิตใจของเรากับธรรมะได้เหืนห่างจากกันพยายามบำเพ็ญจิตใจของเราให้มีความแน่นหนามั่นคง ด้วยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแม้ร่างกายจะแตกก็สับแต่ว่าการแตกสลายแห่งร่างกายส่วนจิตใจที่ได้บรรจุไว้ซึ่งทำมีคุณค่าแล้วใจนั้นจะกลายเป็นใจที่มีคุณค่าหากเราไม่พ้นจากกำเนิดแห่งการเกิดแก่เจ็บตายแล้วเราจะไปปฏิบัติปิฎยญญาณในที่ไหนเราจะกลายเป็นคนมีคุณค่ามีราคาเพราะอำนาจแห่งธรรมซึ่งเป็นของมีคุณค่าห้อมล้อมลึรักษาจิตใจของเรา เราจะเป็นคุณมีคุณค่าตลอดไปจนกระทั่งถึงแดน,นอาวาสานคือมื่อผ่านอันเป็นของธรรมมันมีคุณค่ายู่ดังนั้นอาวาสานนห้นก็ธรรมเทศานานี้ขอให้ขอวิงวอนคุณพระศรีรัตนตรัยคคือพ,พ,พ,พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงบนบันดาลให้ท่านทั้งหลายไปถึงแดนแห่งความมุ่งหวังโดยทั่วหน้ากันเธอขอขอบพระคุณทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ